ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของพระรัตนตรัย ก่อนหน้านี้เมื่อกี้ที่นักเรียนดูวิดีโอไปแล้วเนี่ย คนที่ตั้งใจฟังก็จะสามารถที่จะตอบคำถามได้ แต่ก่อนที่จะไปถามคำถามเนี่ยเดี๋ยวครูให้นักเรียนดูนะคะ สักครู่นะ สักครู่นะคะ นักเรียนเห็นหน้าจอใช่ไหมคะ นักเรียนเห็นนะ วันนี้นะคะที่เราจะมาเรียนกันก็คือในเรื่องของพระรัตนตรัยค่ะ ทุกคนดูนะคะ พระรัตนตรัย แป๊บนึงนะ โอเคไม่เป็นไรค่ะ มันมีขัดข้องนิดหน่อยนะคะ ในเกี่ยวกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ ขอให้นักเรียนฟังก่อนนะ คำว่าถ้าเกิดว่าส่วนไหนที่เราดูไม่ได้เนี่ยมันขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อยนะคะ ไม่เป็นไรขอให้นักเรียนตั้งใจฟังนะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือพระรัตนตรัยค่ะ ทุกคนมาดูความหมายก่อน คำว่าพระรัตนตรัยเนี่ย รัตนะ รัตนะแปลว่าอะไรเอ่ย รัตนะแปลว่า อะไรคะ พิชามน เด็กหญิงพิชามนชูพุทธค่ะ น้องได้ยินเสียงครูไหมคะ หายแล้วได้ยินแล้ว น้องคำว่ารัตนะเนี่ย หมายถึงอะไรพอจะทราบไหมคะ
ความ
แปลว่าอะไรคะ รัตนะ
ความประมาณ
หมายถึงอะไรคะ รัตนะ รัตนะเนี่ยหมายถึงแก้วไหมคะ แก้วอันประเสริฐไหม หมายถึงแก้วไหมเอ่ย ฟังนะคะไม่เป็นไรค่ะคำว่ารัตนะเนี่ยหมายถึงดวงแก้วอันประเสริฐและคำว่าไตรเนี่ยไตร คำว่าไตรเนี่ยหมายถึงสามดังนั้นคำว่าพระรัตนตรัยก็คือแก้วอันประเสริฐสามประการแก้วอันประเสริฐสามประการนี้มีอะไรบ้างก็คือ พระพุทธค่ะ พระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ ขอให้ทุกคนตั้งใจฟังก่อนนะ คำว่าพระรัตนตรัยก็คือดวงแก้วอันประเสริฐสามประการสามประการนี้มีอะไรบ้างก็คือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ ทีนี้เรามาดูความหมายค่ะ คำว่าพระพุทธคืออะไรนักเรียนยังไม่ต้องจดอะไรนะคะฟังครูก่อน คำว่าพระพุทธคืออะไร พระพุทธก็คือพระพุทธเจ้า เป็นศาสดา ของพระพุทธศาสนา นี่คือคำว่าพระพุทธนะคะ ก็คือพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาของพระพุทธศาสนา และพระธรรมล่ะพระธรรมคืออะไรพระธรรมก็คือหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เป็น ที่พระองค์ทรงตรัสรู้เช่น ที่เราเรียนผ่านไปก็คือเช่นอริยสัจสี่ นั่นคือหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าก็คือคำว่าพระธรรม ต่อไปสามพระสงฆ์ พระสงฆ์คืออะไร พระสงฆ์ก็คือ สาวกผู้ที่บวชเป็นพระภิกษุและปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็คือเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าและปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า รวมสามประการของคำว่าพระรัตนตรัยก็คือแก้วอันประเสริฐสามประการมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เดี๋ยวครูจะถาม เด็กชายทวัชชัยสุขอิน เด็กชายทวัชชัยสุขอินค่ะ
เอา
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินมากบอกเร็ว ได้ยินครับ
น้องบอกคุณครูหน่อยว่าคำว่าพระรัตนตรัยเนี่ยหมายถึงอะไรคะ
หมายถึง
พระรัตนตรัยหมายถึงอะไรคะ เมื่อกี้ได้ฟังไหม น้องดูที่หน้าจอค่ะ มันช้าเน็ตมันช้านะคะดูที่ มันเลื่อนไม่ได้หน้าจอมันนี่น้องดูค่ะตอนนี้ได้แล้วน้องลองอ่านให้ครูฟังหน่อยซิคำว่าพระรัตนตรัยเนี่ยหมายถึงอะไรที่ครูชี้ให้น้องดูอยู่อะค่ะ หมายถึงอะไร
แก้วอันประ
แก้วอะไรเอ่ย
แก้ว อัน ประเสริฐ เรื่องหาเร็ว
แก้วอันประเสริฐอะไรคะ
สามประการ
คำว่าพระรัตนตรัยนะคะหมายถึงแก้วอันประเสริฐสามประการถูกต้องค่ะนี่ค่ะนี่คือความหมาย หมายถึงแก้วอันประเสริฐสามประการสามประการมีอะไรบ้างเดี๋ยวครูถามคนถัดไป น้องปิดไมค์ให้ครูด้วยนะคะเด็กชาย เด็กหญิงดีกว่า มีเพื่อนยกมือแล้ว ธัญดาเทียนแสงค่ะ เด็กหญิงธัญดาเทียนแสงได้ยินใช่ไหมคะ
ได้ยินค่ะ
แก้วอันประเสริฐสามประการเนี่ยที่เพื่อนบอกเมื่อกี้เป็นความหมายของพระรัตนตรัยทีนี้ครูถามต่อว่า อันแรกเลยคืออะไรคะ
พระพุทธค่ะ
พระพุทธค่ะหนึ่งพระพุทธสองอะไรคะ
พระธรรมค่ะ
สองพระธรรมโอเคค่ะตอนนี้เน็ตเริ่มจะมีปัญหานะคะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ สัญญาณเน็ตเริ่มมีปัญหาไม่เป็นไรน้องไม่ต้องดูหน้าจอนะคะ ต่อไป สามคืออะไรคะ
พระสงฆ์ค่ะ
สามพระสงฆ์โอเคถูกต้องค่ะเก่งมากค่ะดังนั้นนะคะพระรัตนตรัยเนี่ยที่มีความหมายว่าแก้วอันประเสริฐสามประการเนี่ยก็จะประกอบด้วยหนึ่งพระพุทธสองพระธรรมแล้วก็สาม พระสงฆ์นะคะ ในส่วนของความหมาย ในส่วนของความหมายพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เราก็ ครูก็อธิบายไปให้ฟังแล้วเมื่อกี้นะคะก็คือพระพุทธเนี่ยก็คือพระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาของ พระพุทธศาสนาถูกต้องไหมคะ เดี๋ยวครูจะถามคนถัดไปนะคะ เดี๋ยวจะถามคนถัดไป เดี๋ยวครูจะถาม คนอื่นบ้างนะคะ ต่อไปขอเป็นเด็กชาย ธนกฤษค่ะได้ยินครูไหมคะ ธนกฤษแก้วเอี่ยมค่ะ น้องได้ยินครูไหมคะ น้องพูดเสียงดังหน่อยค่ะน้องได้ยินครูใช่ไหมคะ
ได้ยิน
ได้ยินครับสิครับต้องมีหางเสียงด้วยได้ยินไหมคะ
ได้ยิน
ได้ยินครับ
ได้ยินครับ
ไหนลอง โอเคเก่งมากค่ะครูถามน้องว่าเมื่อกี้นะคะคำว่าพระรัตนตรัยเนี่ยที่มีสามประการ ก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ถูกไหมคะ ทีนี้น้องลองดูหน้าจอน้องเห็นหน้าจอใช่ไหมคะคำว่า พระพุทธเนี่ยหมายถึงอะไรไหนน้องลองอ่านข้อที่หนึ่งให้ครูฟังดูหน่อยสิคะที่ครูขีดเส้นใต้ให้น้องดูเนี่ยค่ะไหนน้องลองอ่านให้คุณครูฟังดูหน่อยสิ พระพุทธหมายถึงอะไรคะ พระอะไรเอ่ย พระอะไรคะ
คุณ
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า เป็น
ศาสดา
พระ
เป็นพระศาสดาของใครคะ
ของ
ของพระพุทธอะไรอ่านให้จบค่ะ พระพุทธศาสนาไหม โอเค พระพุทธนะคะก็คือหมายถึงพระพุทธเจ้าเป็นพระศาสดาของพระพุทธศาสนาถูกต้องค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ โอเคเก่งมาก ต่อไปนะคะพระธรรมก็คือหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า และสุดท้ายคือพระสงฆ์ค่ะพระสงฆ์เนี่ยเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าและปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ดังนั้นในฐานะที่เราเป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ย ฟังนะคะในฐานะที่เราเป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ยเราก็ควรมีความศรัทธาในคุณค่าของพระรัตนตรัยและควรแสดงความเคารพพระรัตนตรัยโดยการปฏิบัติตน ดังนี้ค่ะ ดูนะคะ ในฐานะที่เราเป็นพุทธศาสนิกชนเราควรปฏิบัติตนยังไงบ้าง หนึ่ง ก็คือระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าที่ทรงเผยแผ่หลักธรรมคำสอนหรือ นอกจากนี้เช่นเคารพบูชาศึกษาและปฏิบัติตามพระจริยวัตร สองพระธรรม ก็คือระลึกถึงพระคุณสวดมนต์สรรเสริญส่งเสริมและชักชวนการปฏิบัติธรรม สามพระสงฆ์ก็คือระลึกถึงพระคุณแสดงความเคารพบำรุงด้วยปัจจัยเช่นตักบาตร ทุกคนฟังให้ดีนะนี่คือ สิ่งที่เราควรปฏิบัติ เพื่ออะไรเพื่อเป็นการแสดงความเคารพพระรัตนตรัย ทุกคนปฏิบัติได้ไหมคะไหนใครปฏิบัติได้ยกมือให้ครูดูหน่อยค่ะ ยกมือขึ้นหน่อย ธนกฤษยกมือแล้วตะวันยกมือแล้ว บางคนยังไม่ยกมือเลยค่ะ อาทิตย์ยกแล้วโอเค ดังนั้นนะคะ เราก็ควรปฏิบัติตาม และ ปฏิบัติเพื่ออะไรเป็นการแสดงความเคารพ เป็นการแสดงความเคารพเพราะเราเป็นพุทธศาสนิกชนเราก็ควรจะมีความศรัทธาในคุณค่าของพระรัตนตรัยนะคะทีนี้ต่อมา ก่อนที่จะไปทำในสมุดให้นักเรียนเอาหนังสือขึ้นมาค่ะ เอาหนังสือสังคมขึ้นมาค่ะ เปิดหนังสือ ไปที่หน้า นี่ค่ะนักเรียนเห็นไหมก็คือ หน้าไหน อยู่ที่หน้า40ค่ะ เริ่มตั้งแต่หน้า40เปิดเลยค่ะ เปิดหรือยัง ทุกคนดู เดี๋ยวครูจะอธิบายให้นักเรียนฟังนะคะ แล้วจะให้นักเรียนทำเอง มีด้วยกันทั้งหมด3หน้า ดูค่ะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ดูในหน้า40เขาให้นักเรียนเนี่ยโยงเส้นดูข้อที่1ก่อนข้อที่1นะคะที่ครูวงสีแดงไว้เนี่ย ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่พระรัตนตรัยและความหมายให้สัมพันธ์กันเห็นไหมคะเขาให้มา3คำก็คือคำว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ให้นักเรียนโยงเส้นค่ะ โยงเส้นว่าพระพุทธจากที่ฟังไปเมื่อกี้นะคะหมายถึงอะไร พระพุทธหมายถึงอะไรเมื่อกี้มีเพื่อนตอบก่อนหน้านี้แล้ว พิชยุทธ เด็กชายพิชยุทธค่ะ ได้ยินไหมคะ เด็กชายพิชยุทธได้ยินใช่ไหมคะ อ้าว ครูไม่ได้ยินเสียงน้องอ้าวฟังนะคะ เด็กชายพิชยุทธครูไม่ได้ยินเสียงน้องไม่เป็นไรค่ะ ทุกคนฟัง ฟังนะคะให้นักเรียนโยงเส้นเดี๋ยวครู โยงตัวอย่างให้ดูก่อนเมื่อกี้พระพุทธคืออะไรพระพุทธก็คือศาสดาของพระพุทธศาสนาเราก็โยงมาเลยค่ะ โอเค เข้าใจไหมคะ ส่วนพระธรรมพระสงฆ์ครูให้นักเรียนทำเอง นี่คือข้อที่1ต่อไปข้อที่2ค่ะ ครูจะทำตัวอย่างให้ดูอย่างละ1ข้อนะคะเพื่อประหยัดเวลานักเรียนจะได้ทำด้วยตัวเองด้วย ข้อที่2นักเรียนวิเคราะห์เกี่ยวกับการปฏิบัติตนต่อพระรัตนตรัยพร้อมบอก ผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติลงในตาราง ก็มีเหมือนเดิมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์3ข้อทีนี้พระพุทธ คำว่าพระพุทธเนี่ยก็คือศาสดาของพระพุทธศาสนาเนี่ยการปฏิบัติตนเราปฏิบัติอย่างไร เช่น น้องก็เขียนเลยกราบไหว้ กราบไหว้บูชา แล้วผลที่เกิดขึ้นล่ะ ผลที่เกิดขึ้นเป็นยังไงเมื่อเรากราบไหว้บูชาแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทำให้เราเป็นยังไงคะ สบายใจ เข้าใจไหมคะ ส่วนพระธรรม ก็คือหลักธรรมคำสอนเนี่ยเช่นเราก็นำหลักธรรมมาปฏิบัติ ผลที่เกิดขึ้นเป็นยังไงทำให้เรามีความสุขอย่างนี้ค่ะ ครูเขียนให้อีกข้อหนึ่งพระธรรมก็คือนำหลักธรรม มาปฏิบัติ ผลที่เกิดขึ้นก็คือทำให้เรามี ความสุข ส่วนพระสงฆ์เดี๋ยวครูให้ทำเองนะคะ โอเคนะทีนี้หน้าถัดไปค่ะก็คือหน้า41ค่ะ ครูจะทำให้ดูตัวอย่างบางข้อเท่านั้นนะคะทุกคนเปิดหน้าถัดไปหน้า41หน้า41นะคะเขาให้นักเรียนวาดภาพการปฏิบัติตนที่แสดงถึงความศรัทธาในพระรัตนตรัยแล้วตอบคำถาม โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมหน้าข้อความเช่น ตัวอย่าง ภาพที่นักเรียนวาด ภาพกราบไหว้พระพุทธรูปได้ไหมคะ ได้ไหมเอ่ย นักเรียนกำลังกราบไหว้พระพุทธรูปครูเขียนตัวอย่างภาพนะว่าเป็นภาพ กราบไหว้ พระพุทธรูป นักเรียนไม่ต้องเขียนนะคะอันนี้คือให้นักเรียนวาดเลยค่ะ เป็นภาพที่เรากำลังกราบไหว้พระพุทธรูปแล้วเราก็มาตอบคำถามเช่นพระรัตนตรัยหมายถึงอะไร ก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ถูกไหมคะ พระรัตนตรัยมีความสำคัญยังไงก็คือเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ของพุทธศาสนิกชนเห็นไหมจะสอดคล้องกัน แป๊บหนึ่งนะคะมันมีอันนี้เข้ามา แป๊บหนึ่งค่ะอันนี้ไม่ใช่ของเราเดี๋ยวครู stop share ก่อน เนี่ยค่ะอินเทอร์เน็ตมันมีปัญหานิดนึงนะคะ เดี๋ยวครูแชร์ใหม่ให้ สักครู่นะคะ โอเคค่ะ อินเทอร์เน็ตมันไม่ค่อยดีนะคะมันสัญญาณมันขัดข้องนิดหน่อยมันก็เลยทำให้ขึ้นมาบ้างไม่ขึ้นบ้างไม่เป็นไร ทีนี้ในข้อ 3.3 นักเรียนแสดงความศรัทธาในพระรัตนตรัยโดยวิธีใด แป๊บหนึ่งนะคะขึ้นมาอีกแล้ว น้อง เดี๋ยวสักครู่นะคะ โอเค มันจะหลุดบ่อยมาก สัญญาณมันจะหลุดบ่อยมากนะคะ ในข้อ 3.4 นักเรียนดูแล้วนักเรียนก็ตอบได้เลย ตอบได้มากกว่า1ข้อเห็นไหมคะ เช่นมีความสุขเกิดสิริมงคลมีความยึดเหนี่ยวอะไรเนี้ย นักเรียนตอบไปได้เลย เพราะ เป็นการตอบเกี่ยวกับความรู้สึกของเราเองนะคะ แล้วข้อ 3.5 การแสดงความเคารพพระรัตนตรัยสอดคล้องกับคุณธรรมจริยธรรมและคุณลักษณะอันพึงประสงค์อย่างไรก็คือรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ โอเคนะคะ ทีนี้สุดท้ายข้อที่4ค่ะ ให้เวลา1นาทีข้อที่4ค่ะ เดี๋ยวครูให้นักเรียน1นาทีที่ครูวงกลมไว้สีแดง เดี๋ยวเราจะมาตอบพร้อมกัน ลองตอบเองดูก่อน มีคำว่าพระรัตนตรัยพระพุทธศรัทธาพระธรรมพระสงฆ์เอาไปตอบในช่องว่าง ลงมือเลยค่ะ ให้1 นาที เดี๋ยวครูจะ ให้นักเรียน ตอบนะ ตอนนี้ผ่านไป30 วิแล้วค่ะ เร็วไหมเหลืออีก30 วิ เดี๋ยวครูจะสุ่มถาม ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ง่ายๆเลยดูเห็นชัดนะคะทุกคนมีหนังสือของตัวเองอยู่แล้ว อ้าวใครพร้อมจะตอบบ้าง ยกมือให้คุณครูดูหน่อยค่ะ ธัญดาพร้อมจะตอบแล้วธัญดาน้องดูนะ คำตอบแรกพระรัตนตรัยประกอบด้วยอะไรบ้างคะ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ค่ะ
โอเคน้องเขียนเลยพระพุทธ พระธรรม พระพุทธพระธรรมแล้วก็พระสงฆ์เก่งมากถูกต้องค่ะ เราอันไหนเราเขียนแล้วใช่ไหมคะเราก็ขีดออกเลยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เราก็ขีดไว้เลยถูกไหมคะ โอเคคนถัดไปค่ะใครจะตอบยกมือ คำตอบที่สองค่ะเมื่อกี้เพื่อนบอกว่าพระรัตนตรัยประกอบด้วยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชน พุทธศาสนิกชนควรมีความอะไรเอ่ยใครจะตอบข้อนี้ยกมือหน่อยค่ะ ใครจะตอบบ้างเอ่ย ใคร ตะวันจะตอบโอเค เดี๋ยวครูเปิดไมค์แล้วค่ะตะวันตอบเลยค่ะควรมีความอะไรคะ
ศรัทธาครับ
โอเคถูกต้องค่ะควรมีความศรัทธา ในคุณค่าของเดี๋ยวคนถัดไปคนสุดท้ายใครจะตอบ ใครจะตอบใครยกมือได้เลย อ้าวเดี๋ยวธัญดาเอาคนอื่นบ้างนะ เดี๋ยวให้เพื่อนคนอื่นได้ตอบบ้างใครจะตอบบ้างคะ ยกมือหน่อย เด็กหญิงจันทการวุฒิมานพค่ะ เด็กหญิงจันทการเปิดไมค์เปิดไมค์เลยค่ะตอนนี้ครูเปิดให้แล้วแต่มันไม่ขึ้นน้องได้ยินครูใช่ไหมเปิดแล้ว
ค่ะ
มีความศรัทธาในคุณค่าของอะไรคะ ของอะไรเอ่ยคำตอบสุดท้าย ของอะไรคะ
ของพระรัตนตรัย
พระรัตนตรัยค่ะ
โอเคค่ะ มีความศรัทธาในคุณค่าของพระรัตนตรัย และปฏิบัติตนตามหลักธรรมคำสอนถูกต้องค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ทุกคนเสร็จนะ ส่วนหน้าไหนที่ ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวน้องค่อยย้อนกลับไปทำนะคะ ในหน้าที่วาดภาพก็เหมือนกัน น้องก็ย้อนกลับไปทำนะคะ ทีนี้สุดท้ายให้น้องเอาสมุดของตัวเองขึ้นมาค่ะ ให้นักเรียนเอาสมุดวิชาสังคมขึ้นมานิดเดียวไม่เยอะแล้ว สุดท้าย สมุดสังคมนะคะ เขียนวันที่เรียบร้อย สั้นๆ เดี๋ยวครูให้โจทย์ไว้ และเดี๋ยวให้นักเรียนไปทำนะคะ ก็คือ เขียนวันที่เรียบร้อยเสร็จปุ๊บคำสั่งก็คือให้นักเรียนบอกความหมาย บอกความหมายมีคำว่าอะไรบ้าง ก็คือพระพุทธหมายถึงอะไร น้องก็เขียนมา พระธรรมหมายถึงอะไร และพระสงฆ์หมายถึงอะไร อันนี้ให้น้องเขียนในสมุดของตัวเองนะคะ โอเคไหม เดี๋ยวคนไหนที่ไม่ทันเนี่ย เดี๋ยวครูจะไปโน้ตไว้ให้ในห้องของนักเรียนนะคะ ในส่วนที่ทำลงในสมุด มีอยู่3ข้อ พระพุทธคืออะไรพระพุทธหมายถึงอะไร พระธรรมหมายถึงอะไร และพระสงฆ์หมายถึงอะไรนะคะ อย่าลืมเขียนวันที่และเขียนคำสั่งให้เรียบร้อย โอเคนะ โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ หมดเวลาของเราแล้ว เดี๋ยว เราค่อยเจอกันใหม่ ในวันพุธนะคะ เพราะพรุ่งนี้ไม่มีเรียนสังคม ให้นักเรียนไปทำการบ้านไปทบทวนมาให้เรียบร้อยนะคะ
ไอวงแถวโอ้ช่วยหมู่ไอวง
โอเค สำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ไอ้บุญ มึงอะไรไม่เอาโบเปียว ฉัน ทีว่ามันคือตั้งที่มัน เดี๋ยวช่วยอยู่แล้วแต่ว่า